มาครับผมมื้อนี้ มาสูบน้ำลงตะกร้าลงไฮ่นา สูบจากหนองปลาครับ หนองปลามีน้ำก็ได้ใช้ประโยชน์จากมันก็ใส่น้ำ คลองน้ำมีน้ำคลองใส่ไก่มีน้ำก็ได้ใช้ประโยชน์น้ำมันจากน้ำ ลองย่านนะครับบ่ต้องห่วง ว่าน ปีหน้าปีเอื้ออย่างข่อยตัวข่อยจะอึดน้ำบ่อึดครับบ่อึดน้ำบ่อึดเต็ม มาเต็มเต็มแม็กเต็มสูบ มาเต็มสบายหูสบายตา สวนก็บ่ต้องคิดว่าจะเสียค่าน้ำค่าไฟ อันนี้นี่ก็สิ บ่ครับบ่เสียน้ำไฟบ่เสีย ไม่ง้อรัฐบาลฮะ บ่ง้อครับบ่ง้อเพราะว่า แต่ถ้าแต่งบ มาขุดหนอง งบขุดคลองก็ซัวจะ อนุมัติให้ซัวจะ ประเมินให้นะครับซ่า ใส่งบเจ้าของเลย การที่ว่าจะใส่ งบเจ้าของนี่คลองใส่ไก่นี่ ยาวไปฮะ ว่าจะเป็นนี่ฟังนี่คือกันครับ คลองใส่ไก่สูบน้ำลง หน้าลงตะกร้าเนาะ บ้านนี้ เฮาก็บ่ต้อง
เอาครับ ใส่น้ำมันเลยอยู่
ว่างั้นลูกชายมาถามครับว่าใส่น้ำมันเลยบ่ ต้องดับเครื่องก่อนครับเพื่อความปลอดภัยของเฮา ความมั่นใจของเฮา ก็สิเปลืองแหน่จักหน่อยครับ เครื่องอันปั่นไฟเครื่องเจน สิเปลืองแหน่จักหน่อย ก็ หมดเงิน300หมดเงิน300ก็จะเต็ม ไอ้ เต็มให้หน้าเต็มตะกร้าเลยนะครับ เต็มให้นี่เลยน้ำเต็มแบบน้ำเต็มเต็มจนล้นก็ได้ก็หมดแค่200บ่เกินนี้เนาะ นี่จะเต็มเหมือนคลองใส่ไก่เฮาจนล้นก็ อันคลองยาวๆใหญ่ๆก็ น่าจะไม่เกิน300นี่ประมาณนี้ นี่ครับนี่ครับให้เบิ่งเลย ผมครับภูมิใจอยู่ ภูมิใจว่าเจ้าของเฮ็ดฮอดนี่ เฮ็ดหนองนี่หนองอันนี้หนองเก่าของพ่อเฒ่าเนาะ หนองเก่าของเฒ่า ก็มีหนองมีหยัง มันนี่ก็ภูมิใจว่าเจ้าของขุดหนองใหม่มาเพิ่ม นี่ บริเวณหน้าผม แถวแถวเถียงนา อันนี้ก็เคยเป็นเถียงอันนี้ก็เป็นเถียงคือกันครับ ครับโมดิฟายใหม่เฮ็ดใหม่ให้เป็น รูปทรงของ จะวางใด จะเหมือนบ้านก็ไม่ใช่ บ้านกึ่งเหล่าไก่ซะไปเอ้าไก่บ้านกึ่งเหล่าไก่ เป็นหม่องเก็บของหม่องเก็บปุ๋ยเก็บหยังไป นะครับ ตรงนี้ก็เก็บเครื่องปรุง ปลาแดกปลาร้าก็เอามาใส่ซะก่อนเก็บไว้ซะก่อน ใส่ซะก่อนชั่วคราวแต่ไม่ชั่วโคตร หน้าน้ำกันนี่ น้องนี่กับน้อง ผมขุดใหม่นะครับ การอ้อมผายงผายแยงเรียบร้อย เสร็จสับ ปลูกแหนแดง มานี่นะไป เรื่อยๆมา อยากกินปลา น้องนี่ก็บ่ยากครับสูบน้ำออกจากนี้ลงใส่ หน้าพุ่น น้ำตัวนี้หมด หน้ามันก็จะพอดีก็จะดำ เขาได้เกี่ยวเขาได้เฮ็ดได้ต่อไปยาวได้ยาวได้เยอะ ไปเยอะไปเยอะเลยแหนแดงกับปูเขียว เขียวแบบสวยงามเลย คุณนายนิดนะครับเรามาเฮ็ดไว้ แหนตรงนี้ นะครับ นายนิดมาเฮ็ดไว้มาแต่งไว้เลย นี่เห็นป่ะ ปลายมันเห็นผมก็มาละ มาละแลนใส่เลย ครับจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ